สวัสดีครับน้องกาย
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน
โอเคมาทำอะไร เฮ้ย อยู่นิ่งๆ ปวดหัว Pfizer ฝาส้มสำหรับเด็ก ห้าถึงสิบสอง ปีนะคะ ซึ่งจริงๆ รอคิวนานมากแล้ว เราได้คิวที่ หนึ่งพันสิบหก รอคิวไปชั่วโมงหนึ่ง โอ้โห จัดการคิวได้แบบแย่มากนะ อันนี้นะคะก็เป็นคิวที่ทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเขาจัดสรรให้ เขามีแบบแบบสอบถามว่าคุณพ่อคุณแม่จะให้ฉีดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถือไป นะคะ ซึ่งถ้าเราสมัครใจให้ฉีดเขาก็เลยแบบเหมือนได้รับจัดสรรมาแล้วก็ให้มาฉีดที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนเนาะ โอเค นี่เรารอคิวไปประมาณชั่วโมงกว่า ตอนนี้ได้คิวแล้วแต่เหมือนต้องมานั่งออหน้าห้องนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน มาถึงนะคะ ตอนนี้คิวเขาขึ้นที่คิวที่พันสิบซึ่งเรา พันสิบหก อีก อีกหกคิว รอนั่งนั่งรอลักงอกมากเลยนาทีนี้ และประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมีพาเจ้ไปฉีดวัคซีนที่เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนกัน เป็นวัคซีน Pfizer ที่จองคิวกับของทางโรงพยาบาลจุฬาไว้เป็นการ boost เข็มสามเนาะ แต่ว่าไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ อะไร ยินจุ๊บเอ็ด จุ๊บเอ็ด ไหนลองคว่ำมือลงสิ คว่ำมือลง คว่ำมือลง อย่างนี้เมื่อกี้อย่างนี้ใช่ปะคว่ำมือลง อันนี้ขนมปังครัวซองอร่อย การจัดการวัคซีน อ่ะตอนนี้นะคะ เราก็ส่งน้องกายเข้าห้องฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่เนี่ยคือเขาไม่ให้พ่อแม่เข้าไปนะ ไม่รู้ทำไม <laughs> เพราะบางทีแบบเด็กก็อาจจะมีการบางคนยังกลัวเข็มอยู่นะ แต่น้องกายชิลๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลยจะไม่มีบรรยากาศแบบเห็นน้องกายฉีดวัคซีนเจ็บไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งที่เนี่ยพอส่งเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณแม่มารับหน้าห้องตอน สามสิบ นาทีนะคะ จับเวลาไว้ เพราะว่าเขาแบบเหมือนเอาเข้าไปฉีดเสร็จแล้วก็คือจะรอสังเกตอาการอะไรให้เรียบร้อยเลยเนาะก็เลทไปแล้วอ่ะ เพราะว่าเข้าห้องไปตอน สิบโมงยี่สิบ แล้วเดี๋ยวกว่าจะออกมาก็คือ สิบโมงห้าสิบ ใช่ไหม เป็นอย่างช้า แล้วคือเกดอ่ะมีฉีดยา สิบเอ็ดโมงที่เซ็นทรัลเวิลด์ จาก จากโรงพยาบาลนี้ไปเซ็นทรัลเวิลด์ต้องขับรถก็ต่ำๆน่าจะมี ยี่สิบ นาที อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทันไหม ก็เดี๋ยวลองดู
ตอนนี้นะคะหลังฉีดขึ้นรถมาแล้วกายก็คือ
กายบอกว่าปวดหัวนิดๆ
นอน
อันนี้คือสังเกตอาการมาแล้ว สามสิบ นาทีด้วยนะ ก็มีบอกกายไปว่าถ้าสมมุติมีอะไรแบบผิดปกติอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ย อ่ะ
ก็ให้บอกมาม่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่เฝ้าระวังและอาการที่อาจจะเกิดได้ก็คือแบบมีไข้ปวดศีรษะ ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีดอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบท้องเสียอาเจียนอะไรอย่างเงี้ย หรือมีผื่นขึ้นตามตัวก็คือต้องคอยสังเกตอาการกันไปต่อไปเดี๋ยวคิวของเกดแล้วค่ะ ซิ่งก่อนแล้วบึ้นบึ้น
อืม
ถึงคิวแล้วใช่ไหม สู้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 นี่นะคะ เจเกตก็ถึงคิวเข้าไปฉีดแล้ว กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนี้นะ น้องเกรซพร้อมไหมคะ ไม่ค่อยพร้อม ไม่อยากฉีดนี่เข็มที่สามแล้วนะ เลิกกลัวได้แล้ว นางนั่งรออย่างโดดเดี่ยวนะคะ คือที่เนี่ยกายระบบจัดการคิวคือดีมากเลยเนาะใช่ไหมดีกว่าที่โรงพยาบาลกายตั้งเยอะ คนน้อยโล่งแล้วก็คิวเร็วนะ แต่ว่าของกายคือมันมาคิวแบบนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นวัคซีนเด็กเนาะ เดี๋ยวรอดูเจเจจะเว่นเวอร์อะไร
กลัวเข็ม
ที่นี่นะคะเขาก็เป็นจุดฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลจุฬานะคะ เขาก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ช่วยเหลือช่วยชีวิตปฐมพยาบาลเพียบเลย มั่นใจไหม แล้วสรุปกายตอนนี้มีอาการอะไร
มีอาการ
หิว ในใบเขาไม่ได้บอกอาการข้างเคียงว่าจะหิวนะ ฮะ อาการข้างเคียงเขามีแค่เป็นไข้ปวดศีรษะปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดอ่อนเพลียอยากจะอ้วกอยากจะอึอะไรอย่างเงี้ย มีมั้งไหม
อยากจะกิน
อยากจะกินโอเค เดี๋ยวเราพาไปกินไหตี้เหลา ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ไหตี้เหลาแล้ว นี่โหใส่ผ้ากันเปื้อนเต็มครบองค์มีของเด็กด้วยอ่ะไม่พี่เชนน่ารักจังเลย ชอบไหม
ตอนเนี้ยเรากำลังหารหัสเขาบอกว่ามันมีแจกคาถาด้วย
อ่าแต่ต้องมีรหัส
มี password ด้วย
ใช่ค่ะแล้วนี่เขาเอามาให้เกณฑ์กินเหรอคะป๊า
หาอยู่ เป็น appetizer อ่ะ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟนี่อาหารเรามาแล้วนะคะวันนี้สั่งไปเยอะเลยกายบอกว่ากายหิวมาก บอกว่ามีโค้ดลับ ฉันเป็นนางฟ้ามากินไหตี้เหลา
ใช่ค่ะ แล้วพูดจีนได้ไหมคะ
บอกไอ้นี่ที่เออร์เซนเซอร์อูริวชิปานิวซี
ได้แล้ว
ได้เล
ได้ไหมโอเคเฮ้ย
ย
เย้ ได้กระถา
เกณฑ์จะได้ของเล่นแล้วอะแต่ของเล่นมันผู้หญิงมากเลยนะ
เย้ ไม่เป็นไรเจน enjoy เชื่อเลย
ของฟรีโอเค
ไหตี้เหลาเนี่ยเป็นร้านอาหารโปรเจกต์เออมันเขาดูแลดีเกินไป
เขาดูแลดีนี่เดี๋ยวมาจะให้เขาแกะกุ้งให้ด้วย แล้วมาจะให้เขาปรุงน้ำจิ้มให้ด้วย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าวันนี้ไม่ว่างผมบอกว่าวันนี้ลูกค้าเยอะแกะเอง
<laughs> อุ้ยคาถามาแล้ว
อุ้ย อุ้ยแม่นเลย
ของเล่นผู้หญิงแต่เกณฑ์ก็ enjoy เนาะใช่ไหม อ่าตอนนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะ วันสบายๆแบบนี้เนาะก็หวังว่าเจ๊เกดกับเฮียกายจะไม่เป็นไข้ใช่ไหมครับเกณอยากฉีดยาไหมครับ
อ่ะ
ฉีดยาเหรอ
อืม
ฉีดยาฉีดยาเจ็บไหม
เกะ
แน่ใจนะ
กะ
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายปิดปาก <laughs>
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย